สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Holy Miss ช่องที่จะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับไพ่ทาโร่ ไพ่ออราเคิล และศาสตร์แห่งการทำนายด้วยไพ่ โดยที่เราจะชวนทุกๆท่านนะคะ มาศึกษามาเรียนรู้เรื่องราวต่างๆไปพร้อมๆกันค่ะ และสำหรับวันนี้นะคะ เราเปิดมาด้วยธีมขาวดำนะคะ โดยที่เราจะชวนทุกๆท่านนะคะ มาเล่น pick a card กันในหัวข้อที่ชื่อว่าด้านมืดในตัวคุณคืออะไรค่ะ แล้วก็ไพ่สองสำรับที่เราจะใช้ในวันนี้นะคะ ก็จะเป็นไพ่ dark dark หน่อยนะคะ ไพ่สำรับแรกก็คือไพ่ The Book of Shadow Tarot นะคะ แล้วก็สำรับที่สองเป็นไพ่ Dark Mirror Oracle Card ค่ะ เรามาเล่าคร่าวๆเกี่ยวกับไพ่ The Book of Shadow Tarot เนี่ยนะคะ มันก็จะเป็นไพ่กล่องหนึ่งที่จะมีสองสำรับย่อยๆนะคะ สองสำรับเนี่ยก็คือไพ่ As Above แล้วก็ So Below ค่ะ ก็จะขออธิบายคร่าวๆเกี่ยวกับไพ่สำรับนี้หน่อยนะคะ โดยที่ไพ่สำรับนี้เนี่ย The Book of Shadow จัดทำขึ้นโดย Barbara Moore นะคะ เธอเป็นคนที่ศึกษาเกี่ยวกับ Paganism Paganism เนี่ยก็คือลัทธิเพแกนที่จะเป็นคล้ายๆลัทธิแม่มดแขนงหนึ่งนะคะ ที่จะศึกษาเกี่ยวกับเรื่องของจิตวิญญาณและก็ธรรมชาติ โดยที่ชื่อสำรับอะ The Book of Shadow เนี่ยในทางศาสตร์แห่งแม่มดเนี่ยนะคะ ก็จะเป็น journal นะคะของแม่มดแต่ละคนที่เวลารวบรวมความรู้ต่างๆ เกี่ยวกับศาสตร์แห่งแม่มด การทำพิธีกรรมต่างๆ แล้วมีผลเป็นยังไง พวกเธอเหล่านั้นน่ะก็จะจดลงไปใน The Book of Shadow เนี่ยแหละ คล้ายๆจะเป็นแบบไบเบิลของแม่มดแต่ละคนนะคะ ไบเบิลส่วนตัวอะไรเงี้ยค่ะ ส่วนไพ่สองสำรับเนี่ย As above so below เนี่ย อ่า as above so, so below เนี่ยมันเป็นวลีทางโหราโหราศาสตร์นะคะ ว่าสิ่งที่เกิดขึ้นกับดวงดาวก็จะส่งผลกระทบเกี่ยวกับชีวิตของเราอะค่ะ โดยตัวไพ่สองสำรับเนี่ยไพ่ as above อะก็จะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับจิตวิญญาณนะคะ มีความหมายค่อนข้างจะลึกซึ้งหน่อย ส่วน so below เนี่ยก็จะค่อนข้างจะเกี่ยวกับวิถีชีวิตทั่วไปที่คนเราอะเข้าถึงได้ง่ายมากกว่านะคะ ในการทำนายในครั้งนี้เนี่ยเราก็เลยจะใช้ไพ่ as above เนี่ยอาจจะสื่อถึงตัวตนของคุณนะคะ ตัวตนภายในของคุณ แล้วก็ so below เนี่ยเป็นสิ่งที่คุณแสดงออกมาภายนอกค่ะ ก็ถ้าพร้อมกันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปเลือกไพ่กันเลยดีกว่าค่ะก็ได้กันมาแล้วนะคะสำหรับไพ่ทั้งสี่ใบค่ะ ก็ให้คุณเลือกไพ่ที่คุณรู้สึกว่ามันจะสื่อถึงด้านมืดในตัวคุณได้มากที่สุดนะคะ ถ้าเลือกได้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปดูคำทำนายกันเลยค่ะ ค่ะสำหรับผู้ที่เลือกไพ่ใบที่หนึ่งนะคะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยว่าด้านมืดของคุณคืออะไรค่ะ และมาดูไพ่ทั้งสามใบจากสำรับ As Above นะคะ ใบแรกก็คือ Nine of Air Reverse ค่ะ ไพ่สามใบนี้จะบ่งบอกถึงตัวตนของคุณที่แท้จริงนะคะ เอาละค่ะ มาดูใบที่สองกันเลยดีกว่า ใบนี้คือไพ่ The World Reverse ค่ะ และไพ่ใบที่สามค่ะ คือไพ่ Four of Air ค่ะ Upright นะคะ ไพ่ใบนี้ แล้วก็เดี๋ยวเรามาเริ่มคำทำนายเกี่ยวกับ ตัวตนของคุณกันเลยค่ะ ค่ะ แล้วก็ตัวตนที่แท้จริงของคุณน่ะ ก็จากไพ่ทั้งสามใบนะคะ ไพ่ก็บอกว่าจริงๆแล้วว่าคุณเป็นคนค่อนข้างชอบที่จะศึกษาหาความรู้นะคะ โดยที่คุณน่ะแบบเหมือนศึกษาจับนั่นจับนี่ไปเรื่อยนะคะ ไม่ได้ศึกษาให้ลึกซึ้งไปในเรื่องใดเรื่องหนึ่ง ก็คือรู้กว้างๆนะคะ แต่ว่าไม่ได้รู้ลึกเข้าไปในจุดใดจุดหนึ่ง ก็คือคุณจะมีปัญหาเกี่ยวกับการแบบเชื่อมต่อความรู้ ในศาสตร์ต่างๆเข้าด้วยกันนะคะ คุณแบบเชื่อมต่อกันไม่ค่อยได้นะคะ บางครั้งอะเวลาที่เกิดปัญหาขึ้นน่ะ คือคุณน่ะบางทีคุณน่ะมีความรู้ที่จะแก้ไขปัญหานั้นอยู่แล้วอะ แต่ว่าคุณก็จะแบบ เวลาเจอปัญหากลับกลายเป็นว่า คุณก็จะ ข้ามมันไปก่อน ผ่านมันไปก่อน แล้วค่อยมาแก้ไขปัญหาทีหลังในช่วงเวลาที่จำเป็นจริงๆเนี้ยค่ะ และก็มาดูต่อกันเลยนะคะกับสิ่งที่คุณแสดงออกจากไพ่โซบิโลค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะเป็นไพ่ Eight of Pentacles Reverse ค่ะ และไพ่ใบถัดมานะคะ ไพ่ใบถัดมาก็คือไพ่ The Devil Upright ค่ะ และไพ่ใบสุดท้ายใบที่สามค่ะ จาก สำรับโซบิโลนะคะ คือไพ่ King of Wands Reverse ค่ะ และเราก็ได้ไพ่ทั้งสามใบมาแล้วนะคะ โดยที่ไพ่ทั้งสามใบเนี่ยจะบ่งบอกว่าจริงๆแล้วอะคุณน่ะเป็นคนที่แสดงออกแบบไม่ค่อยตรงกับใจของคุณนักนะคะ โดยที่สิ่งที่แบบบางทีคุณสนใจอยู่จริงๆเนี้ย คุณก็จะไม่บอกคนอื่นว่าแบบคุณสนใจในเรื่องนี้อยู่ แต่ว่าคุณจะตามน้ำไปกับคนอื่น คุณเป็นคนที่ค่อนข้างแบบคุยเก่ง พูดจาสนุก มีวาทศิลป์นะคะ ก็คือแบบเหมือนอยู่ อยู่ร่วมกับคนอื่น แล้วคนอื่นก็จะแบบ เออ เหมือนว่าไม่ว่าคุณพูดอะไรไปเนี่ย เขาก็จะเชื่อตามที่คุณ พูดไปนะคะ แต่ว่า อ่า บางครั้งเนี่ยเวลาที่แบบพูดคุยเรื่องสำคัญสำคัญอะไรเนี่ย บางทีอ่ะคุณจะชอบทำให้หลงประเด็นนะคะ คุณจะไม่ค่อยแบบ เอ่อ เหมือนอาจจะชอบพูดเล่นไปแบบทำเป็นเล่นไปอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็กลายเป็นว่าเรื่องที่เป็นประเด็นจริงๆเนี่ย ก็จะไม่ได้พูดถึงเท่าไหร่นักนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาต่อกันที่ไพ่ Dark Mirror Oracle นะคะ มาดูกันว่าด้านมืดของคุณคืออะไรค่ะ และด้านมืดในตัวคุณก็คือไพ่ใบนี้ค่ะ Naked Before the Stars ค่ะ ไพ่ใบนี้เนี่ยบ่งบอกถึงว่าคุณเนี่ยค่อนข้างจะ obsess เกี่ยวกับเรื่องลักษณะภายนอกรูปร่างหน้าตานะคะ คุณเนี่ยค่อนข้างจะแบบเหมือนคบใครก็จะคบด้วยรูปร่างหน้าตาซะส่วนใหญ่นะคะ แล้วก็คุณน่ะค่อนข้างจะเป็นกังวลว่าคนอื่นน่ะจะมองคุณว่าคุณดูไม่ดี คุณก็เลยพยายามจะคีปลุคให้ตัวเองดู perfect อยู่เสมอ เวลาที่คุณดูตัวเองเนี่ยนะคะ คุณก็จะเห็นข้อเสียของตัวเองไปหมด คุณจะเห็นว่าแบบเหมือน เอ้ย คุณรู้สึกว่าผิวพรรณของคุณก็ไม่ดี คุณมีเซลลูไลท์ คุณอาจจะหน้าอกเล็กหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณจะมีข้อติกับตัวเองอยู่เสมอ และคุณน่ะก็พยายามหาวิธีที่จะทำให้ตัวคุณน่ะดูดีที่สุด ดู perfect ที่สุดนะคะ และก็อยากจะให้คนอื่นน่ะมองคุณว่าคุณน่ะ perfect ด้วย แต่ว่าเอาจริงๆแล้วอะทุกๆคนน่ะค่ะก็ไม่ได้ perfect ไปทั้งหมดหรือเปล่าคะ เพราะว่าแบบอย่างดารงดาราเขาก็มีริ้วรอยเขาก็มีอะไรนะคะ เพราะฉะนั้นไพ่ใบนี้เนี่ย อ่า ให้คำแนะนำกับคุณนะคะว่าให้คุณเนี่ย accepting our own beauties in size color age and fat นะคะ ให้คุณน่ะยอมรับความงามของคุณนะคะ ทั้งในเรื่องรูปร่างผิวพรรณสีผิวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อายุแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับ อ่า ไขมันนะคะ ความอ้วน ความผอมอะไรอย่างเงี้ย ให้คุณยอมรับมันนะคะ เพราะว่าเอาจริงๆแล้วอะคนที่จะคบกับคุณ คนที่จะรักคุณน่ะ เขารักคุณที่ภายในค่ะ ไม่ได้รักคุณที่ภายนอกนะคะ เพราะฉะนั้นขอให้คุณมั่นใจเข้าไว้นะคะ ยิ้มเข้าไว้ แล้วทุกอย่างจะสดใสเองค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ อ่า ผู้ที่เลือกไพ่ใบที่หนึ่งนะคะ คำทำนายของไพ่ใบที่หนึ่งก็จะประมาณนี้นะคะ ก็ถ้าหากว่าเรามีข้อผิดพลาดอะไรเราก็ขออภัยในณที่นี้ แล้วก็หากคุณมีข้อเสนอแนะข้อติชมอะไรก็เชิญคอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูไพ่ต่อกันเลยค่ะ กับคนที่เลือกไพ่ใบที่สองค่ะ มาถึงผู้ที่เลือกไพ่ใบที่สองนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะ ว่าด้านมืดของคุณคืออะไรนะคะ มาดูกันเลยค่ะ และเรามาเริ่มกันที่ไพ่ทั้งสามใบจากสำรับ As Above นะคะ ที่จะบ่งบอกถึงตัวตนจริงๆของคุณนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะ ก็คือไพ่ Mother of Air Reverse ค่ะ และไพ่ใบที่สองนะคะ Mother of Earth ค่ะ และไพ่ใบที่สามนะคะ ก็คือไพ่ Ostara ค่ะ หรือว่า The Temperance นะคะ และก็ได้กันมาแล้วนะคะสำหรับไพ่ทั้งสามใบที่จะบ่งบอกถึงตัวตนที่แท้จริงของคุณค่ะ และไพ่ก็บอกว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจะง่ายๆสบายๆนะคะ คุณเวลาเจอปัญหาอะไรอ่ะ คุณก็จะไม่เอาเก็บมาคิดมาก คุณจะจะแก้ปัญหาไปแบบง่ายๆ ก็คือแบบเหมือนคิดอะไรออกก็ทำไปเลย คือคุณจะไม่ค่อยแบบเก็บมาคิดมากังวลอะไรเท่าไหร่นักนะคะ แถมคุณน่ะยังชอบที่จะช่วยเหลือคนอื่นด้วย คุณมีความเป็นแม่สูงนะคะ ชอบดูแล ชอบแบบยื่นมือแบบให้ความช่วยเหลือคนอื่นนะคะ โดยที่ว่าคุณเนี่ยค่อนข้างจะเป็นคนที่อ่าคิด positive นะคะ คุณจะแบบเหมือนไหลไปตามสถานการณ์นะคะ ก็คือไม่ได้เอาอะไรต่างๆเนี่ยมาคิดลบหรือหรือว่าหยุดอยู่กับอะไรความคิดใดความคิดหนึ่งนะคะ คุณจะไหลไปเรื่อยๆนะคะ คุณค่อนข้างจะ balance อารมณ์ความรู้สึกของตัวเองได้ดีค่ะ อันนี้ก็คือตัวตนที่แท้จริงของคุณนะคะ และเดี๋ยวเรามาดูต่อกันเลยค่ะ ว่าสิ่งที่คุณแสดงออกคืออะไรค่ะ ไพ่ใบแรกนะคะ ก็คือไพ่ใบนี้ค่ะ ไพ่ Two of Wands Upright ค่ะ ใบแรกนะคะ และก็ใบถัดมาเลยค่ะ คือไพ่ใบนี้ Ten of Wands Upright เช่นเดียวกันค่ะ และก็ไพ่ใบสุดท้ายนะคะ จากสำรับ โซบิโล ก็คือไพ่ King of Pentacles Upright ค่ะ และก็สิ่งที่คุณแสดงออกภายนอกนะคะ จากไพ่โซบิโลทั้งสามใบ ก็จะบอกว่า อ่า คุณเนี่ยค่อนข้างจะคล้ายๆกับตัวตนที่แท้จริงของคุณนะคะ คุณเป็นคนที่ อ่า ชอบช่วยเหลือคนอื่นค่ะ ไม่ว่าคนอื่นมีปัญหาอะไรเนี่ย เออ ไม่ว่าเขาจะเข้ามาหาคุณ หรือว่าคุณเห็นปัญหานั้นน่ะ คุณก็จะยื่นมือเข้าไปช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลานะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันทำให้ดูเหมือนว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจะเหนื่อยอะค่ะ เพราะว่าคุณน่ะแบกรับปัญหาของคนอื่นเข้ามาในตัวเองเยอะนะคะ ซึ่งหลายๆครั้งแล้วเนี่ย ปัญหาที่คุณเจออะ สิ่งที่คุณทำอะ มันไม่ใช่เพื่อตัวเองเลย มันเพื่อตัว ตัวคนอื่นทั้งนั้น คุณเป็นคนใจดีมากนะคะ แล้วก็แบบเหมือนประมาณว่าคนอื่นก็จะดูว่าคุณน่ะเป็นคนที่พึ่งพาได้นะคะ เพราะฉะนั้นเวลาเขามีปัญหาอะไรเนี่ย เขาก็จะมาหาคุณ เพราะว่าเขารู้ว่าถ้ามาหาคุณแล้วเนี่ย เขาจะได้รับคำแนะนำที่ดี คุณจะใส่ใจกับปัญหาของเขา แล้วก็คุณจะคอยช่วยเหลือเขานั่นเองค่ะ ก็คือสิ่งที่คุณแสดงออกไปนะคะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันต่อที่ไพ่ Dark Mirror Oracle Card ค่ะ และไพ่ Oracle ที่จะบ่งบอกถึงด้านมืดของคุณนะคะ ก็คือไพ่ใบนี้ค่ะ ไพ่ I Won't Cry for You ค่ะ เอ่อ ไพ่ใบนี้นะคะ จะบอกว่าคุณเนี่ย ถึงทั่วไปเนี่ย คุณจะเป็นคนที่ อ่า ใจดีนะคะ ชอบช่วยเหลือคนอื่นเนี่ย แต่คุณก็เป็นคนที่ค่อนข้างเย็นชาค่ะ คือบางครั้งเนี่ย คุณแบบให้คำแนะนำอะไรไปแล้วเนี่ย ก็คือคุณถือว่ามันจบไปแล้วอะ แล้วถ้าคนอื่นมาถามอีกอะไรเงี้ย ก็ อืม มาถามทำไมอะ ก็คือให้คำถามไปแล้ว คุณก็จะแบบไม่ได้ใส่ใจในเรื่องนั้นต่อไปนะคะ หรือว่าถ้าเกิดใครอะมีปัญหากับคุณ หรือว่าคุณเลิกกับแบบเหมือนแฟนเก่าหรือว่าอะไรอย่างเงี้ย คุณจะตัดแล้วตัดเลย คุณจะไม่กลับไปย้อน ไม่กลับไปคุย ไม่กลับไปยุ่งเกี่ยวอะไรกับเขาอีก โดยที่คุณจะคิดว่าเขาเป็นสุญญากาศไปเลยนะคะ อ่า ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับเขา คุณได้ยินข่าวของเขาว่าเขากำลังตกอยู่ในสถานการณ์ที่ยากลำบากอะไรเงี้ย โดย ถึงแม้ว่าทั่ว ทั่วไปแล้วเนี่ย เออ ถ้าคุณรู้แบบเนี้ย คุณจะไปช่วยใช่ไหมคะ แต่ว่าพออย่างเงี้ยแล้วอะ คนที่คุณไม่เอาแล้วอะ คือคุณก็ไม่เอาเลย ก็คือ อ้าว ก็จะเกิดอะไรขึ้น ก็เกิดไปสิ มันไม่เกี่ยวกับคุณแล้วนี่ อะไรอย่างเงี้ย มันก็คือด้านมืดของตัวคุณค่ะ ที่เวลาแบบเหมือนคล้ายๆว่ารักแรงเกลียดแรงอะไรอย่างงี้หรือเปล่าคะ แต่ว่า เท่าที่ดูเนี่ยมันไม่ใช่ว่าเกลียดนะคะ คือว่าเหมือนไม่มีตัวตนไปแล้ว <laughs> ไม่รู้ ไม่รู้ว่าจะเรียกว่าเกลียดได้ไหม ก็เท่านี้ละกันนะคะ สำหรับด้านมืดในตัวคุณค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะ สำหรับคำทำนายของผู้ที่เลือกไพ่ใบที่สองนะคะ ก็หากว่าชอบไม่ชอบมีข้อติชมอะไร มีข้อเสนอแนะอะไรก็เชิญคอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะ แล้วก็หากว่าเรามีข้อผิดพลาดอะไรก็ขออภัยในณที่นี้ด้วยค่ะ และมาถึงผู้ที่เลือกไพ่ใบที่สามนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันค่ะ ว่าด้านมืดในตัวคุณคืออะไรค่ะ มาเริ่มกันเลยค่ะ เรามาเริ่มดูกันที่ไพ่สามใบจากสำรับ As Above กันเลยดีกว่าค่ะ จะบ่งบอกถึงตัวตนที่แท้จริงของคุณนะคะ ใบแรกก็คือ Two of Fire Reverse ค่ะ ไพ่ Two of Fire Reverse นะคะ เป็นใบแรก มาต่อกันที่ใบที่สองนะคะ ไพ่ใบที่สองของคุณก็คือ ไพ่ Two of Air ค่ะ Upright นะคะ และไพ่ใบสุดท้ายค่ะ ไพ่ Seven of Earth ค่ะ Upright ค่ะ และไพ่ทั้งสามใบนะคะ ก็บ่งบอกถึงตัวตนที่แท้จริงของคุณนะคะ ว่าจริงๆแล้วว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะเก็บตัวนะคะ คุณไม่ค่อยอยากที่จะแบบเหมือนยุ่งกับคนอื่นเท่าไหร่นักนะคะ เวลาที่มันมีสถานการณ์อะไรต่างๆเกิดขึ้นน่ะ คุณอยากที่จะเป็นคนที่มองดูสถานการณ์อยู่ภายนอกมากกว่าที่จะเอาตัวเองอะเข้าไปเกี่ยวข้องกับสถานการณ์นั้นๆนะคะ คือบางทีอะคุณเห็นสถานการณ์นั้นแล้วอะคุณรู้ว่าอะไรควรทำอะไรไม่ควรทำนะคะ แล้วคุณก็เห็นภาพรวมของมัน คุณสามารถบอกได้ว่าแบบเหมือนวิธีแก้ปัญหาเนี่ยมันคืออะไร แต่ว่าคุณก็จะไม่บอกใครไปค่ะ คุณก็จะเก็บมันไว้คนเดียว เพราะคุณไม่อยากเข้าไปยุ่งกับปัญหานั้นๆเองค่ะ คืออยากอยู่คนเดียวของตัวคุณเองนะคะ คุณชอบอยู่คนเดียวมากกว่า ก็ประมาณนี้นะคะสำหรับตัวตนที่แท้จริงของคุณค่ะ แล้วก็มาดูต่อกันเลยนะคะกับสามใบจากไพ่สำรับโซบิโลค่ะ ที่จะบ่งบอกถึงสิ่งที่คุณแสดงออกนะคะ ใบแรกค่ะ Seven of Chalice Reverse ค่ะ ไพ่ใบที่สองนะคะ Knight of Wands Reverse ค่ะ แล้วก็ใบสุดท้ายค่ะ Five of Chalice Reverse ค่ะ และก็ได้กันมาแล้วนะคะ กับไพ่ทั้งสามใบจากสำรับโซบิโลนะคะ โดยที่ไพ่ทั้งสามใบเนี่ยจะบ่งบอกถึงสิ่งที่คุณแสดงออกไปอย่างภายนอกนะคะ และมันก็ค่อนข้างจะใกล้เคียงกับตัวตนที่แท้จริงจากสำรับ As Above นะคะที่ดูมา คือคำทำนายอ่ะก็จะบ่งบอกว่าคุณเนี่ยดูเป็นคนที่ค่อนข้างจะหมกมุ่นในบางสิ่งบางอย่างนะคะ คือมันอาจจะเป็นเรื่องที่คุณสนใจ คือคุณคุณก็จะแบบหมกมุ่นอยู่กับสิ่งสิ่งนั้น เวลามีปัญหาอะไรเกิดขึ้นมากับคุณน่ะ คุณก็จะอยู่กับปัญหานั้นในด้วยตัวคุณเองอะค่ะ คุณจะไม่เอาคนอื่นมาเกี่ยวข้องกับปัญหาของคุณนะคะ คุณไม่ขอคำแนะนำ ไม่ขอความช่วยเหลืออะไรจากคนอื่นเลย คือคุณจะอยู่กับมันอย่างนั้นน่ะ คุณจะวนเวียนแล้วก็หาทางแก้ไขของตัวคุณเอง อ่า โดยที่ว่าเวลาที่คนอื่นเนี่ยพยายามเข้ามาช่วยเหลือ หรือว่าพยายามมาให้คำแนะนำอะ คุณก็จะแบบเหมือนงงอะ คือเหมือนไม่ได้รับรู้ในสิ่งที่คนอื่นแบบยื่นมาให้อะ คุณก็จะแบบงงๆถามว่าอะไรเหรอ มีอะไร ทำไม อะไรอย่างเงี้ย แบบไม่ได้ ไม่ได้โฟกัสไปกับคนอื่น คุณก็คือเพราะในหัวคุณเนี่ยมันมีแต่เรื่องที่คุณจดจ่ออยู่อะค่ะ คุณที่หมกมุ่นในสิ่งสิ่งนั้นเนี่ย คุณก็จะไม่ได้แบบเอาสิ่งที่คนอื่นพูดอะเข้ามาคิดในหัวคุณเลยนะคะ อันเนี้ยก็จะเป็นสิ่งที่คุณแสดงออกไปอย่างภายนอกค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามาดูกันค่ะว่าด้านมืดของตัวคุณจากไพ่ Dark Mirror Oracle Card เนี่ยจะบ่งบอกถึงอะไรนะคะ และด้านมืดของตัวคุณก็คือใบนี้ค่ะ Artificial Heart ค่ะ Artificial Heart เนี่ยบ่งบอกว่าจริงๆแล้วคุณเป็นคนที่ค่อนข้างจะทื่อๆนะคะ คุณเป็นคนไม่ค่อย อ่า มีความยินดียินร้ายกับสิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้น คือคุณจะแบ่ง แบ่งทุกอย่างอะเป็นตัวคนกับคนอื่นเท่านั้น คือคนอื่นก็ไม่ได้บ่งบอกว่าแบบจะเป็น อ่า specific อะไร หรือว่าเป็นใครแต่ละคนก็คือตัวคุณแล้วก็คนอื่น คนอื่นหนึ่ง คนอื่นสอง คนอื่นสาม อะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณจะเป็นคนไม่ค่อยแบบ แสดงออกถึงความรู้สึกของคุณเท่าไหร่นัก คุณมองโลกว่าแบบเหมือน มันก็เหมือนๆกันไปหมดอะ คนอื่นมันก็เหมือนๆกันไปหมดนะคะ แล้วก็จะแบบ จะไม่ได้ใส่ใจในสิ่งรอบข้างเท่าไหร่นะคะ ก็ค่อนข้างจะเป็นไปตามคำทำนายนะคะ ว่าคุณแบบชอบที่จะอยู่คนเดียวมากกว่าในเรื่องที่คุณสนใจมากกว่าที่จะแบบ เออ ไปยุ่งกับคนอื่นนะคะ เออ ตัวไพ่ใบนี้เนี่ยบางทีคุณก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างมีความแบบ เออ งงๆในตัวเองอยู่เช่นเดียวกันนะคะ ว่าแบบเหมือน เฮ้ย เวลาบางสิ่งมันเกิดขึ้น มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นเนี่ย คุณก็จะแบบ เออ มันเป็นเพราะคุณเหรอ หรือว่ามันเป็นเพราะปัญหา มันเป็นเพราะอะไร อะไรเงี้ย บางทีคุณจะจับจุดไม่ค่อยได้ว่าแบบ เออ สรุป สรุปแล้วไอ้ปัญหานั้นมันคืออะไรกันแน่นะคะ คุณแบบไม่ได้เบลมตัวคุณเอง แต่คุณแค่แบบ ไม่ ไม่สามารถจับต้นชนปลายได้ว่าทุกอย่างมันคืออะไร เพราะว่าคุณไม่ได้ใส่ใจในสิ่งรอบข้างของตัวคุณนะคะ อันนี้ก็คือด้านมืดในตัวคุณค่ะ ก็จบกันไปแล้วนะคะ สำหรับคำทำนายของผู้ที่เลือกไพ่ใบที่สามนะคะ ก็หากว่าทุกคนมีข้อเสนอแนะ มีความคิดเห็น มีข้อติชมอะไรก็เชิญคอมเมนต์กันมาได้เลยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเรามีข้อผิดพลาดอะไรก็ขออภัยในณที่นี้ด้วยค่ะ และเราก็มาถึงผู้ที่เลือกไพ่ใบสุดท้ายนะคะ ไพ่ใบที่สี่ มาดูกันค่ะ ว่าด้านมืดในตัวคุณคืออะไรนะคะ เริ่มกันเลยค่ะ และมาดูกันที่ไพ่ As Above กันนะคะ สามใบที่จะบ่งบอกถึงตัวตนที่แท้จริงของคุณค่ะ ใบแรกเลยนะคะ คือไพ่ Eight of Fire Upright ค่ะ และไพ่ใบที่สองนะคะ ไพ่ Two of Waters Upright ค่ะ และไพ่ใบที่สามค่ะ คือไพ่ซามเฮนนะคะ อาจจะออกเสียงผิดนะคะ หรือว่าไพ่ The Moon นะคะ Upright เช่นเดียวกันค่ะ ก็ได้กันมาแล้วนะคะ ในไพ่ทั้งสามใบที่จะบ่งบอกถึงตัวตนที่แท้จริงของคุณค่ะ โดยที่ตัวตนที่แท้จริงของคุณเนี่ย เขาบอกว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจะชอบในเรื่องลึกลับลี้ลับนะคะ ในโลกของแฟนตาซี หรือว่าอะไรที่มันไม่สามารถพิสูจน์ได้ทางวิทยาศาสตร์นะคะ คุณค่อนข้างจะมีโลกแบบ โลกของตัวคุณเองอะค่ะ โดยที่คุณจะมีจินตนาการเพ้อฝันอยู่ในนั้น หรือว่าคุณอาจจะเชื่อในสิ่งที่ลึกลับนะคะ อาจจะเป็นคนที่เชื่อในแบบเหมือนไสยศาสตร์ สายมูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ อันนี้ก็จะเป็น ตัวตนที่แท้จริงของคุณนะคะ และมาดูต่อกันเลยค่ะว่าสิ่งที่คุณแสดงออกไปยังภายนอกเนี่ยคืออะไรนะคะ ไพ่ใบแรกค่ะ Ten of Chalice Upright ค่ะ และไพ่ใบที่สองนะคะ ไพ่ใบที่สองคือ The Hierophant ค่ะ Upright ค่ะ และไพ่ใบที่สามจากสำรับ Soul Below นะคะ ก็คือไพ่ใบนี้ค่ะ ไพ่ Strength Upright ค่ะ Strength Upright นะคะ ได้กันมาแล้วนะคะ กับไพ่ทั้งสามใบ จากไพ่ทั้งสามใบที่เราได้มาเนี่ยนะคะ เออ ก็จะบ่งบอกว่าสิ่งที่คุณแสดงออกไปยังภายนอกนะคะ ก็คือคุณเนี่ยแสดงว่าตัวคุณเองเนี่ยอยู่กับปัจจุบันนะคะ แล้วก็เป็นคนที่มีความสุข คือเหมือนว่าชีวิตของคุณเนี่ยเติมเต็มแล้ว แล้วก็มีความสุขกับการใช้ชีวิตณตอนนี้ ณจุดจุดนี้นะคะ คุณเป็นคนที่มีความรู้ความสามารถ สูงนะคะ สามารถเข้าใจในหลักเหตุและผลของสิ่งต่างๆ ว่ามีที่มาที่ไปเป็นอย่างไร และนอกจากที่คุณเข้าใจด้วยตัวคุณเองแล้วเนี่ย คุณน่ะสามารถเอาความเข้าใจของคุณ เอาความรู้ของคุณน่ะไปอธิบายให้คนอื่นได้เข้าใจในสิ่งต่างๆ เรื่องที่เกิดขึ้นที่มาที่ไปต่างๆ ได้อย่างดีด้วยค่ะ คุณเองเนี่ยเป็นคนที่แสดงออกถึงเป็นคนที่เชื่อในทางวิทยาศาสตร์นะคะ แล้วก็เป็นคนที่ อืม ไม่ได้เหมือนยึดติดกับสิ่งลี้ลับลึกลับเท่าไหร่นัก คุณ คุณแสดงออกว่า ทุกๆสิ่งเนี่ยมันจะต้องมีที่มา จะต้องมีเหตุผลของมันนะคะ มันก็ขัดแย้งกับ สิ่งที่เป็นในตัวตนของคุณที่แท้จริงนะคะ ว่าคุณเป็นคนที่เชื่อในสิ่งที่ ลึกลับลี้ลับอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เรื่องไสยศาสตร์นะคะ ก็เท่านี้นะคะสำหรับสิ่งที่คุณแสดงออกไปอย่างภายนอกนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ว่าไพ่ Oracle จะบอกอะไรในด้านมืดของตัวคุณค่ะ และไพ่จาก Dark Mirror Oracle นะคะ ที่จะบ่งบอกถึงด้านมืดของคุณก็คือไพ่ใบนี้ค่ะ Fragmentation ค่ะ ไพ่ Fragmentation เนี่ย บ่งบอกถึงด้านมืดของคุณนะคะ ว่าคุณเป็นคนที่ค่อนข้างมีความคิดในแง่ลบค่ะ คุณรู้สึกว่าแบบคนอื่นน่ะไม่เข้าใจในตัวคุณ ไม่รู้จักตัวตนที่แท้จริงของคุณเลย เขามองคุณแค่ภายนอก เขารู้จักกับคุณแค่เศษเสี้ยวเดียวของตัวคุณเองนะคะ โดยที่คุณรู้สึกว่าความสัมพันธ์ของคุณกับคนอื่นเนี่ยค่อนข้างเป็นความสัมพันธ์ที่ฉาบฉวย เพราะว่าเวลาที่คุณมีปัญหาอะไรเนี่ย เขาก็ไม่เข้าใจ คือเหมือนพูด พูดอะไรไปคนอื่นก็ไม่ได้เข้าใจกับปัญหาของคุณด้วย แล้วก็คนอื่นก็ไม่ได้อินหรือว่าจะพยายามมาช่วยเหลืออะไรกับคุณนะคะ คุณก็เลยรู้ มีความรู้สึกโกรธอยู่ภายในนะคะ เก็บความรู้สึก เหล่านั้นน่ะไว้ภายในตัวคุณนะคะ นอกจากนั้นแล้วอะคุณยังมีความรู้สึกว่า อืม เหมือนโลกเนี้ยมันไม่ค่อยมีแก่นสารอะไรอะ คุณไม่รู้ว่า คุณจะเกิดมาเพื่ออะไร แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ต่อไปเพื่ออะไรอะค่ะ คุณ รู้สึกว่าแบบเหมือน เหมือนค่อนข้างโดดเดี่ยวนะคะ แล้วก็ รู้สึกว่าตอนเนี้ยที่คุณแบบอยู่ในสังคมอยู่เนี่ย เพราะว่าคุณมีเงิน อาจจะมีชื่อเสียง มีหน้า มีแบบมีหน้าตาในสังคมนะคะ อาจจะเป็นคนที่มีรูปร่างหน้าตาดีนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าคุณไม่มีสิ่งเหล่านี้ไปแล้วอะ คุณรู้สึกว่าในสังคมก็จะไม่ต้อนรับคุณ แล้วก็เขาก็จะปฏิบัติต่อคุณในอีกแบบหนึ่งที่ไม่ใช่สิ่งที่เขาทำณตอนนี้อะค่ะ ก็ถือว่าจบกันไปแล้วนะคะสำหรับ อ่า คำทำนายของด้านมืดของคุณค่ะ แต่ก็เราก็ขอคำให้คำแนะนำนะคะว่าก็ขอให้คุณคิดในแง่บวกเข้าไว้ดีกว่าค่ะ แล้วคุณจะแฮปปี้จากภายในจริงๆนะคะ ก็เท่านี้นะคะสำหรับคำทำนายของ คนที่เลือกไพ่ใบที่สี่ค่ะ หากมีข้อเสนอแนะติชมอะไรนะคะ ก็เชิญคอมเมนต์มาได้เลยนะคะ แล้วก็หากมีข้อผิดพลาดอะไรก็ขออภัยในณที่นี้ด้วยค่ะ และก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ Pick a Card ในหัวข้อด้านมืดในตัวคุณคืออะไร ตรงไม่ตรงนะคะ อยากจะให้ทุกคนดูเพื่อความบันเทิงนะคะ ไม่ต้องไปแบบคิดมากกับ คำทำนายที่ออกมานะคะ ทาง Holy Miss เนี่ยก็ขอขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมรับฟังคลิปคลิปนี้ รวมถึงว่าหากว่าใครเนี่ยมีความคิดเห็นมีข้อเสนอแนะติชมอะไรนะคะ เชิญคอมเมนต์กันมาได้เลยค่ะ และถ้าหากว่าใครมีหัวข้อ Pick a Card ที่อยากจะให้เราทำนะคะ ก็ให้คอมเมนต์มาเลยเช่นเดียวกันค่ะ ทาง Holy Miss เนี่ยก็จะพยายามพัฒนาปรับปรุงการทำคลิปให้มันดียิ่งยิ่งขึ้นไปนะคะ หากว่ามีข้อผิดพลาดอะไรนะคะ ในคลิปที่ผ่านๆมาหรือคลิปนี้เองเนี่ย เราก็ขออภัยในณที่นี้นะคะ สุดท้ายนี้นะคะ อยากจะให้ทุกคนน่ะติดตามชม Holy Miss กันต่อๆไปนะคะ ว่าเรามีเรื่องราวที่น่าสนใจมีความรู้มานำเสนออะไรให้กับทุกท่านนะคะ รวมถึง pick a card อะไรสนุกๆ เรามีมานำเสนอกันต่อๆไปแน่นอนค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ